บทบาทคุณพ่อช่วงภรรยาตั้งครรภ์ เข้าใจภรรยาให้มาก ช่วงใกล้คลอดอาจจะไม่อยากมีเซ็กส์เพราะท้องโต สรรหาอาหารบำรุงให้ภรรยาเพื่อเตรียมพร้อมก่อนคลอด อย่างน้อยแค่อยู่ข้างเตียง จับมือให้กำลังใจก่อนเข้าห้องคลอด บทบาทคุณพ่อช่วงหลังภรรยาคลอด ให้เครื่องประดับเป็นที่ระลึกในวันสุดพิเศษแก่ภรรยา หากภรรยามีอาการเครียดหลังคลอด ควรพาไปพบแพทย์ ช่วยภรรยาเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเพื่อแบ่งเบาภาระ เพราะผ้าห่อตัวเด็กมีส่วนช่วยเรื่องชั่วโมงการหลับของลูกน้อย จัดพื้นที่เตรียมรับมือกับของลูกที่จะเพิ่มขึ้น ช่วยภรรยาอุ้มลูกหลังคลอด ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ เลือกรถเข็นที่แข็งแรง ทนทาน มีคุณภาพ เตรียมไว้ให้ใช้งาน ช่วยภรรยาจำรายละเอียดเรื่องอึๆฉี่ๆของลูก เพื่อให้ข้อมูลแพทย์เมื่อไปตรวจสุขภาพลูก
ผมนาวากาศเอกนายแพทย์ยุวัฒนังกุลนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพดูแลแผนกสูตินรีเวชและก็กุมารเวชนะครับ ปัจจุบันก็มีบุตรชายนะครับ อายุ สิบเอ็ด ขวบ หนึ่ง คนครับ ครรภ์คุณภาพสำหรับผมนะครับ ในฐานะที่เป็นทั้งคุณหมอแล้วก็เป็นคุณพ่อด้วย ผมคิดว่าครรภ์คุณภาพ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวที่มีคุณภาพ ไม่ใช่การตั้งครรภ์พอคลอดแล้วก็จบกันไป แต่หมายถึงการเตรียมความพร้อมของทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่ต้อนรับสมาชิกใหม่ ซึ่งการเตรียมความพร้อมนั้นน่ะสำคัญนะครับ หมายถึงทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งเมื่อได้รับความรู้ความเข้าใจในระยะต่างๆของการตั้งครรภ์แล้วนะครับ และนำไปใช้ปฏิบัติ จะทำให้ส่งผลต่อการมีครอบครัวที่ดีในอนาคตครับ จำได้ว่านะครับ เมื่อทราบข่าวครั้งแรกว่าภรรยาตั้งครรภ์ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคุณหมอ แต่ก็มีความกังวลใจ ว่าเราจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่านะครับ สุขภาพภรรยาจะเป็นยังไงบ้าง มีความลำบากอะไรที่รอเราอยู่ข้างหน้าบ้าง ส่วนทางภรรยาเองนะครับ ก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามช่วงอายุครรภ์ ต้องรับมือกับความเครียดต่างๆนะครับ ตั้งแต่สรีระร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป ความกังวลใจระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ฉันสามีภรรยา ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเพื่อจะทุ่มเทกับลูก แต่เราก็ได้ปฏิบัติตามทั้ง สิบเอ็ด ข้อนี้มาได้อย่างครบถ้วนนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกได้ก็คือได้ช่วยแบ่งเบาภาระการดูแลลูก ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกที่ทำให้เขาเนี่ยรักเราและเชื่อใจเรา แล้วก็บรรเทาความเครียดความกังวลของภรรยาที่ต้องรับบทหนักกว่าคุณพ่ออย่างเราหลายเท่านัก เพราะตลอดเวลาการอุ้มท้อง เก้า เดือนนั้นน่ะแสนจะยาวนาน สิ่งที่คุณพ่อทุกคนจะทำได้ก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับกับคุณภรรยาในช่วงตั้งครรภ์ แบ่งเบาบรรเทางานเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งจากรายงานทางการแพทย์เราพบว่าอารมณ์ของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับ มีผลกับพฤติกรรมของลูกน้อยเมื่อเขาเติบโตขึ้น นอกจากนั้นนะที่จะช่วยภรรยาได้บ้าง ก็เป็นเรื่องของการที่เราเป็นแขนเป็นขาให้นะครับ ในยามที่ภรรยาเนี่ยต้องการเคลื่อนไหวหรือจะหยิบจับสิ่งของใดๆ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อจะแสดงว่าในยามที่ลำบากเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งกันไปไหน มีบางเวลาที่คุณภรรยาหรือคุณแม่มือใหม่ท้อใจ หรือต้องการการระบาย เราก็พูดคุยและเปิดเพลงเบาๆให้เขาฟังนะครับ เพื่อให้เขาผ่อนคลายได้ครับ และหน้าที่หลักๆของคุณพ่อ ตอนที่ช่วยภรรยาในช่วงท้อง ก็คือเข้าใจนะครับภรรยาให้มาก และช่วยเหลือดูแลทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงการดูแลข้าวของเครื่องใช้และก็อาหาร ซึ่งหลักๆก็คือปัจจัยสี่เนี่ยแหละครับ ที่จำเป็นกับคุณภรรยาและคุณลูก แบ่งเบางานดูลูกในช่วงเวลาที่ภรรยาต้องได้รับการพักผ่อนและยามเจ็บป่วย สุดท้ายนี้นะครับ การมีบุตรนั้นเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้ครอบครัว มีการเปลี่ยนแปลงระยะครอบครัวตามธรรมชาติ ตาม Family Life Cycle หรือที่เราเรียกว่าวงจรชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นจะเป็นการดีครับ ถ้าเราเริ่มสร้างรากฐานครอบครัวด้วยการตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพครับ ขอบคุณครับ